สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูไส้ใน Inverter รุ่นใหญ่กันบ้างนะครับ ตัวนี้ P Smart 96 โวลต์ 10 กิโลวัตต์นะครับ หรือว่า 10,000 วัตต์นะใครยังไม่เคยเห็นไส้ในนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดขับหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้เป็น Inverter ระบบหม้อแปลงนะ ตัวนี้เป็นบอร์ดขับหม้อแปลง อันนี้เป็นบอร์ดไดนะครับ ชุดไดชุดควบคุม อันนี้เป็น IGBT โมดูลนะครับ นี่ IGBT โมดูลใช้ 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็เหมือนมี IGBT ด้านใน 2 ตัวนะครับ ขับซีกบวกซีกลบ ทั้งหมดก็เป็น4ชุดนะครับนี่ขับสัญญาณ 4 ชุดนะ โอเค ตัวใหญ่เบอร์เริ่มเบอร์เทิมนะครับ นี่ตรงนี้นึกว่ามาบอร์ดเครื่องเสียงนะครับ ลักษณะเดียวกันเลย นี่พัดลมตัวใหญ่มากนะครับ ตัวนี้น่าจะใช้งานมานานดูจากลักษณะฝุ่นที่เกาะนี่หนามากเลยนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของหม้อแปลงนี่ระบบ 96 โวลต์ 10 กิโลวัตต์หม้อแปลงนะครับ ก็ดูจะโล่งๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ ด้านบนก็เป็นชุดขับหม้อแปลง ด้านล่างก็เป็นหม้อแปลงนะครับ อันนี้ก็เป็นชุด MPPT นี่นะน่าจะสักประมาณ 120 แอมป์ได้นะครับ บอร์ดใหญ่มากนะในส่วนของ MPPT นะโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านในก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะ หลังจากนี้ก็ทำความสะอาดไล่เช็คจุดเสียนะครับ